โอ้ยปวดหลัง โอ้ยปวดหลัง โอ้ย ฟางก็ยังไม่ได้อัด ทำไงดีเนาะพี่น้องก้มๆเงยๆก็ปวดหลัง ทรมานอย่างนี้นี่เองชาวไร่ชาวนา โอ้ อันนี้ต้องอยู่ไม่ได้แล้วพี่น้อง ผมต้องไปทำเครื่องมือ มาจัดการไอ้ตัวนี้ให้มันง่ายขึ้น ขออนุญาต ไอ้ตัวนี้ก่อนพี่น้อง ไป เฮ้ย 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 มาไหมครับพี่น้อง ผมต้องมา จัดการฟางครับ ตักฟางให้มันง่ายขึ้น ด้วยเครื่องมือ ที่ทันสมัย ที่ผมคิดค้นขึ้นมาเอง ที่มันจะตกมาจากฟ้า ขออนุญาต เหาะไปรับก่อนครับเฮ้ย เฮ้ยเอา รับมาได้แล้วนี่คือ ส้อมตักฟางของผม ที่ผมคิดค้น ประดิษฐ์ขึ้นมา เอาพี่น้อง มาดูครับ ที่การ ส้อมโกยฟางของผม ว้าว ใช้งานได้ดีมากเลย ยอด แดงนี้ก็ได้ โอ้ ยอดมากครับพี่น้อง นี่คือส้อมโกยฟาง มันใช้งานได้ดีมากครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือส้อมโกยฟางของผม ที่ผมประดิษฐ์มันขึ้นมา นี่ครับ ทำจากเหล็กสปริงครับนี่ครับ เหล็กสปริง มีความยืดหยุ่นสูงนี่ครับพี่น้อง หัวผมบีบอย่างนี้ มันไม่คืนตัวครับมันไม่บิดมันไม่งอครับ นี่ครับ คุณสมบัติของเหล็กสปริง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าเป็นเหล็กปลอกหรือเหล็กข้ออ้อย มันก็จะผิดรูปไปเลยครับถ้าเราบิดอย่างนี้ครับพี่น้อง อันนี้ครับ ทรงเดิมนี่ครับ นี่ครับ ดูครับ ดูความ ยืดหยุ่นของสปริงครับดูครับ ดูครับโอ้โหพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ รุ่นนี้ผมทำขึ้นมาเป็นรุ่น สีงามนี่ครับ ทำด้วยเหล็กสปริงเหล็ก PCY นี่ครับขนาด7มิล ความยาว30เซน ยาวนี่มาถึงนี่30เซน อันนี้นี่30เซนครับนี่30เซน อันนี้ก็ช่องละ10นี่ครับ ส่วนปลอกรับด้ามตรงนี้ปลอกรับด้ามตรงนี้10เซน ดามด้วย เหล็ก PCY อีกทีหนึ่งแข็งแรงทนทานเหมาะมือครับนี่ครับ เหมาะมากครับมาดูครับพี่น้อง นี่ครับ โกยฟาง สบายๆครับนี่ครับ ง่ายๆเลยพี่น้อง นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ พาพ่อแม่พี่น้อง โกยฟางแถวนี้ไปเรื่อยๆ ฟางที่อยู่เรียบๆแบบนี้ก็สามารถโกยได้โกยได้หมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้พ่อแม่พี่น้องดูอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ ฟางเรียบๆโกยได้หมด นี่ครับ รถเหยียบก็โกยได้พี่น้อง นี่ครับ โอ้ยง่ายมากพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นะ ตรงนี้คนเลี้ยงวัวเยอะ ข้าวราคาถูกแต่ฟางราคาแพง เราต้อง มาอัดฟางขาย นี่ครับ อย่าทิ้งครับฟางมีประโยชน์ มีรายได้ครับเอา มาอัดฟางขายเพราะว่า ฟาร์มวัวทุกวันนี้เยอะมาก คนเลี้ยงวัวเยอะแล้วก็วัวราคา แพงด้วย นี่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ย ยอดยอด โอ้เหมือนกบเข้าไง กบเข้าไงหรือเปล่าพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ง่ายๆครับ มีโอกาสมาสาธิต มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน นี่ครับ ส้อมโกยฟาง ค่ายอุชิตับ380 บาทเท่านั้นพี่น้องไม่รวมด้ามนะครับ380 บาทเท่านั้นนี่ครับ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพครับ แต่ว่า380 บาทแพงไหมไม่แพงครับพี่น้อง ใช้ได้ตลอดชีพ ใช้ยัน รุ่นลูกรุ่นหลานครับนี่ครับซื้อครั้งเดียวนี่ครับ380 บาทไม่รวมส่งครับ ค่าส่งก็ไม่เกิน60 บาท70 บาท นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสาธิตให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเอา นี่ครับ โอ้ ง่ายแท้ ง่ายมากเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ กองไว้ ให้รถ อัดฟางเขาจะมาอัดให้ ตอนนี้ครับ แทงปุ๊บ นี่ น้อง เนี่ยที่ติดพื้นนี้ก็นี่ครับ เก็บได้ง่ายๆครับ พี่น้อง ดูกันเรื่อยๆวันนี้ มีโอกาสมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง ก็จะรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องชม อย่างต่อเนื่องมาพี่น้อง เอายกไปเลยกล้องครับนี่ครับ นี่ก็ เป็นการโกยฟาง ง่ายๆด้วยอุปกรณ์ ที่ทุ่นแรงมากๆเลย นี่ครับ ส้อมโกยฟางค่ายอุชิตับ ซื้อครั้งเดียวใช้ตลอดชีพพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ใช้ง่าย ใครสนใจก็ สั่งทำได้ครับสั่งซื้อได้ครับ เพียง380บาทเท่านั้นครับรุ่น สีงามนี่ครับ380บาทเท่านั้นนี่ครับเหล็กสปริงทนทาน นี่ครับ คืนรูป ไม่บิดไม่งอ นี่ครับถ้าเป็นเหล็กอื่นเหล็กข้ออ้อยหรือเหล็กปลอก เวลา คืนตัวอย่างนี้มันก็จะเสียรูปอันนี้ เหมือนเดิมครับเหล็กสปริง ก็เหล็กสปริงนี้ก็ค่อนข้างแพงครับเหล็ก PCY 7 มิล เอา แรงเยอะเลยพี่น้องเอ้ย นี่หน่อยนึง นี่ครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งทำสั่งซื้อได้380 บาทเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพ ใช้ได้ตกจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน นี่ครับ นี่พี่น้อง ส้อมโกยฟาง ส้อมโกยหญ้านี่ครับค่ายอุชิตับ ทำด้วยเหล็กสปริง ของแท้ต้องเป็นเหล็กสปริงครับ ก็ รุ่นนี้รุ่นสีงามนี่ครับ380 บาทนี่ครับไม่รวมจัดส่ง ก็ท่านใดสนใจก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้ในข้อความใต้คลิปของผมแล้วก็ ติดต่อมาทางผ่าน ID Line เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ID Line ของผมพิมพ์ไปว่า Honda H ฮ่องกง O N D A L Love S Singapore แล้วก็125เป็นคำว่า Honda LS 125 ก็ทักมาในไลน์ก็ได้ครับมาสั่งซื้อ มาช่วยกันอุดหนุนให้กำลังใจช่อง อุชิตับอุชิตับตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานประจำแล้ว ก็มา อยู่บ้านแล้วก็หา ประดิษฐ์ของขายวันนี้ก็เริ่ม ช่วงนี้ก็เริ่มทำ ที่โกยฟางเนาะส้อมโกยฟางส้อมโกยหญ้าขายให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเอาไปใช้ทุ่นแรง อย่าไปก้ม ตักฟางเองเดี๋ยวจะปวดหลังเหมือนผม ก็ เดี๋ยวอุชิตับขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนกับนี่ครับโปรเจกต์ของผม ก็สนใจติดต่อมาได้นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับเอาส่งขึ้นฟ้าขึ้น ฟุบ